สวัสดีค่ะ แอนนานะคะ จากบริษัท AP Design Bangkok ค่ะ บริษัทเราให้บริการทางด้านออกแบบตกแต่งภายในนะคะ แล้ววันนี้เราจะพามาชมบ้านเป็นอีกผลงานหนึ่งอะค่ะของทางบริษัทนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำเจ้าของบ้านนิดนึงอะค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่อนา ผมปอจิตรนงค์นิลพงศ์นะครับ CEO บริษัทคอมซิโซล่าครับ เชิญได้เลยครับ เปิดให้ดูเต็มที่เลยครับ ตั้งแต่เริ่มเลยครับ ตรงเนี้ยไม่มีเลยจริงๆเป็นระเบียง เพราะว่าโครงการเนี้ยเขาจะเด่นในเรื่อง semi outdoor เป็นระเบียงบ้านยาวๆ
อ่า
แต่ว่าผบสูงสุดอยากได้ foyer
อ่า
เป็นอย่างนี้
ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นระบบสแกนม่านตาเหรอคะพี่ปอ
สแกนหน้าครับ
<laughs> โอเค ค่ะ เริ่มต้นมาจากที่ foyer นะคะพี่ปอถูกใจไหมคะ หรือว่าเป็นแบบไหนยังไง
คือถูกใจมาก คือตอนแรกอะภาพในหัวยังนึกภาพไม่ออกจริงๆพี่อนาคือ ถ้าอยากได้ foyer เอาไงดี ซึ่งพี่อนาทำมาให้เลือกแบบ 4-5 แบบอะสวยมาก ตรงนี้ก็เลือกเองให้เลือกหมดเลย
อ่า
คุณอยากได้อะไร ยังไงไปเลือกแล้วก็บางทีอะมันมากกว่าภาพในจินตนาการผม
อือหือ
รวมถึงตรงนี้ทางดีไซเนอร์เองเนี่ยบอกขนาดทุกอย่างครับเป๊ะทุกอย่างเหนื่อยหน่อยในการหาถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆอ่ะพี่นาก็มี
ค่ะ
option บอกว่าเลือกอย่างเดียวเดี๋ยวไปหาให้ก็ได้อันนี้มา
อืม
แล้วก็ถ้าคนใหม่ที่บอกเลยมีโซนต้อนรับแบบนิดนึงอ่ะได้ไหมอยากมีที่นั่งใส่รองเท้า
อ่า
ซึ่งมันได้มากกว่านี้
อ่า
มันเจ๋งตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ยังไม่อยากให้มันเป็นห้อง
ค่ะ
ก็เลยทำเป็น space ให้มันมีแบบโซนตกแต่งแล้วมองทะลุเข้าไปข้างในเป็น
อ่า
space อันเนี้ยตกใจคิดได้ยังไง
อ่ามันก็คือเราดีไซน์เชื่อม space นะเดิมก็คือโถงทางเข้า foyer เราก็จะมีจุดอันนี้คือตู้รองเท้าเสร็จแล้วเราก็เชื่อมเข้าไปถึงพื้นที่ด้านในพื้นที่ด้านในตรงนี้คือจะเป็น living room เนี่ยเดิมผนังด้านเนี้ยค่ะพี่ปอที่เป็นทางเข้าเดิมหลักเราก็มาเปลี่ยนย้ายไปในตำแหน่งด้านข้างที่เป็น foyer แล้วเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะพบกับ living room ขนาดใหญ่โดยที่จริงๆแล้วบ้านพี่ปอตกแต่งอะค่ะเราก็เลือกวัสดุที่ดูแล้วมี texture น่าสนใจไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหินเป็นอะไรที่แบบดูเด่นเกินไปพอดีพอดีอะค่ะเข้าแล้วก็ได้ mood ได้ตรงกับ character ที่ดูแบบ smart luxury ของพี่ปอนะคะเราจะเห็นว่าเราจะซ่อน lighting ไปเป็นจุดๆอะค่ะเช่นเป็นไฟพวก indirect ที่ซ่อนบนฝ้าตรงนี้เราก็ยกระดับสูงขึ้นซึ่งโครงการนี้พี่ปอได้ฝ้าสูงมาก
อันเนี้ยมันเพดาน 3.6 เมตร แต่มันโอโถงมากกว่าด้วยดีไซน์ของ AP
โอ้ค่ะพี่ปอ
โซนนี้เป็นโซนที่ใช้งานจริงน้อย ต้องบอกงี้
อ่า อ่า
โจทย์คือรับแขกจริง ๆ จะทำยังไงให้เรารู้สึกว่ามันยังเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน
อ่า ค่ะ
อย่างตรงเนี้ยก็คุยกันตั้งแต่แรกเลย เราไม่ต้องการเป็นชั้นวางเถอะทะคือต้องคิดตั้งแต่แรกนะครับ
อ่า
อย่างทีวีเนี้ยจะเห็นเลยแทบ
เป็น frameless
ไม่มีกรอบเลย
ใช่
คือกึ่งจะเป็น
มันคือรูปภาพใช่ไหมคะ
มันคือรูปภาพครับ
เดี๋ยวเราไปดู อีกมุมหนึ่งดีไหมคะพี่ปอ มุมเนี้ยเป็นไฮไลท์ของบ้านอีกมุมหนึ่งเลย ตรงจุดนี้จะเป็น multifunction เลยเนาะ พี่ปอจะใช้ในการทานอาหารด้วยเนาะ ในการเตรียมอาหาร
ใช่ครับ
breakfast อะไรต่างๆ เราก็จะใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้ในการทำ
ถูกแล้วมันอเนกประสงค์จริงๆ เวลาแขกมาอะไรมาทำกิจกรรมกันบนนี้ได้กินในบ้านกินชาบูในบ้านเลย
อยู่ตรงนี้เลย
ก็ตรงนี้ก็เลยมีเตาที่ไว้นั่งกินชาบูสองคน
จากเดิมที่เคยเป็นห้องนอนนะคะ เราทุบผนังออก แล้วเราก็ดีไซน์ space ตรงนี้ค่ะ เป็นมุมที่ลูกค้าเจ้าของบ้านเนี่ยได้ใช้ฟังก์ชันตรงนี้จริงๆ แล้วในขณะเดียวกันที่พี่ปอนั่งทานอาหารตรงนี้กับพี่แต้ว ในมุมนั้นนะคะที่มองไปเนี่ยเขาก็จะได้ดูสามารถที่จะดูทีวีใช่ไหมคะพี่ปอเนาะ แล้วก็เป็นมุม lazy boy ที่แบบเขาจะนั่งเล่นเกมเล่นอะไรเชื่อมกัน มันเป็น Open Space อะค่ะ ก็คือมีส่วนของ pantry ที่อยู่ประจำ ส่วนตรงนี้จะเป็นโถงนะคะ ทิ้ง space ไว้ให้มีความลื่นไหลนะคะในงาน ด้านในเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเจ้าพ่อ gadget นะคะ รู้สึกไฟจะเปลี่ยนสีใช่ไหมคะพี่ปอกลายเป็นว่าห้องนี้เนี่ยพี่ปอได้ใช้จริงๆ
ใช่ครับอยู่จริง
เริ่มต้นนะคะในการออกแบบเลยแนะนำพี่ปอค่ะ พอได้เปิดพื้นที่ตรงนี้ออกมารู้สึกโอ้โหพื้นที่มันมหาศาลเลยเนาะ ใช้งานได้เยอะมากๆ
ๆจริงๆ อันเนี้ยพอนั่งเฮ้ยมันจะอุดอู้หรือเปล่าแบบเฮ้ยก็ไม่เหม็นยากเลยก็ทำช่องนี้เขาทำอย่างนี้มาได้ด้วยเป็นช่องแสง
สไลด์เชื่อมต่อกับโถงหน้าบ้านได้เลยนะคะทำให้ไม่อึดอัดเนาะ
ตรง foyer แบบ คิดได้ยังไงอะครับคิดได้ยังไงอะ
เราก็ดีไซน์แล้วก็ผนังแต่ละจุดนะคะ เราไม่ได้แบบตกแต่งอักรุอะไรมากมายนะคะ เราเลือก texture สวยๆของตัว wallpaper นะคะ ลายให้มันดูดีหน่อย แล้วก็ใส่คิ้วตกแต่งคิ้วนะคะ ก็ทำให้บ้านดูได้ mood and tone ที่ดี เราไปดูห้องอื่นต่อไหมคะพี่ปอตรงจุดนี้จุดสำคัญไฮไลท์
ต้องตรงนี้เลยเพราะ มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกอย่างไม่ดูขัดฮวงจุ้ยก็ยังได้เนี่ยผมนั่งกินกาแฟตรงนี้ตอนเช้าโอเคในตอนเช้าเราก็ออกไปทำงานตรงนี้ก็จะเป็นมุมสวยๆอีกไฮไลท์หนึ่งตรงนี้ก็เปิดได้หมด
ค่ะ บางทีเราต้องการแสงจากธรรมชาตินะคะ เราก็เลยดีไซน์เป็นบานสไลด์ ตัวระแนงไม้ตกแต่งเป็นผนังจุดปะทะ ด้านหลังเป็น backdrop ที่สวยงามได้ด้วย โอเคค่ะพี่ปอเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ทีนี้เนื่องจากพี่ปอเนี่ยค่ะจะเป็นนักเดินทางใช่ไหมคะพี่ปอท่องเที่ยวมารอบโลก
ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นแผนที่โลกแล้วเราเพิ่งเริ่มมาเพิ่งเริ่มสะสม magnet
จริงๆอ่ะมันเป็นคอนเซปต์ที่จะเชื่อม space ข้างล่างถึงข้างบนนะคะ ข้างบนเนี่ยมันเป็นห้อง Master Bedroom ดูแล้วมีคอนเซปต์ดูน่าสนใจ ทุกคนก็จะคิดถึงพี่ปอกับพี่แต้วเนาะเราขึ้นมาดูข้างบนกันนะคะ ตรงเนี้ยค่ะเดิมอะค่ะ จุดปะทะตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นโถง ตรงนี้เราก็เลยดีไซน์เป็นจุดปะทะสวยงาม เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เชิญครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นห้อง Master Bedroom ใช่ไหมคะ โดยหลักๆอะค่ะในคอนเซปต์หรือรูปแบบของการดีไซน์ของงาน Interior เนาะ ห้องที่มีความสำคัญน่ะหลักๆรองจากห้องข้างล่าง Living Room เนี่ยคือห้อง Master Bedroom เนี่ยแหละค่ะ
โครงการอ่ะเขามีให้แล้วแต่ว่ามีแค่เป็นห้องโล่งๆซึ่งไอเดียมันก็จะค่อนข้างบล็อกพอพิจารณามาเท่านั้นแหละคือกลายเป็นว่ามันมากกว่าภาพในหัวก็คือ walk in closet แบบนี้
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนจะธรรมดาดูความสูงสิครับ ที่บอกว่าอุบไว้ก่อน คือตู้ทุกตู้ใช้ได้หมดนะ
พื้นที่ 3.6 เมตรเลยอะค่อนข้างสูงมาก แล้วก็พี่ปอกับพี่แต้วก็เลยตัดสินใจว่าเราทำตู้ถึงข้างบนเลย เพราะว่าเรามีของเยอะมาก
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
คิดได้ยังไงเนี่ย อยากให้ดูตรงนี้มากๆ คือที่ห้องน้ำสิ่งที่พี่แอนนารังสรรค์มาที่แบบคิดได้ยังไงคือจุดนี้เลย กลายเป็นว่าผมได้ walk in ไม่เล็กเลยนะ ตอนแรกดูสเปคกันเหมือนเล็กเนาะ
พื้นที่ใช่ค่ะ แต่พอทำขึ้นมาจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นของคุณผู้ชายนะคะ
ไม่ต้องขออนุญาตใครครับ ห้องนี้ห้องผมเอง
ใช่
เนี่ยแล้วก็
เนี่ยค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นโต๊ะของคุณผู้ชายนะคะ ไว้ set up ทรงผม ไฟพี่ปอจะใช้เป็นไฟ indirect เนาะ แล้วเพื่อทำให้รู้สึก warm เวลาแต่งตัวหรืออะไร
ห้องผมเองก็จะคิดได้หมดอะไรข้างในก็แนะนำ
เนาะอุปกรณ์ fitting เอ่ย
คืออุปกรณ์ fitting อ่ะต้องคิดตั้งแต่ต้น
ตรงเนี้ยค่ะ มันเป็น requirement ที่ลูกค้าต้องการใส่ได้เต็มที่อันนี้น่าจะเกิน100ตัวนะคะพี่ปอ นี่นักกอล์ฟค่ะ นอกจากเป็นนักเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก เดิมทางทีมดีไซเนอร์เนี่ยคิดไว้ว่าเอ้ยเราทำเป็นบานทึบนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเป็นกระจกปุ๊บจะดูไม่เรียบร้อย ดูไม่เป็นระเบียบ ปรากฏว่าเปิดมาปุ๊บ โอ้โห พี่ปอจัดข้างในได้เป็นระเบียบมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเราก็คำนึงถึงฟังก์ชันลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นที่เก็บเนี่ยบางส่วนเราทำช่องเผื่อไว้เลย
แล้วก็ไม่ต้อง
ช่องพวกนี้เราก็customize ให้พี่ปอ เราก็จะใช้แบบเป็นอุปกรณ์accessory เนาะมีตะกร้าใส่เพื่อให้มันระบายอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าอยู่แล้วนะพี่ปอเนาะพี่ปอเรามาดูที่ตู้ที่เป็นหัวใจสำคัญเลยในของห้องนี้เนาะ
ใช่
ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไว้กระเป๋าเนาะ ไว้ของพวกเป็นมีมูลค่าอะไรต่างๆ เป็นแบบ Luxury Brand อะไรพวกนี้ค่ะ
พอมีตรงนี้โชว์ อันเนี้ยก็เลยเป็นจุดที่ใช้งานน้อย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ใช้สำหรับในการเดินทาง
ทางนี้ดีกว่า
คุณผู้หญิงเขาจะมีเก็บรายละเอียดนะคะ เวลาเราส่งซักเสื้อผ้า แล้วเราต้องกลับมาเก็บรายละเอียดก็จะมีตรงนี้ให้
คือบางทีมันมีบ้างครับ มันต้องซักเองบ้างชุดกงชุดกอล์ฟมันยับอ่ะ นี่จบเลย
เนี่ยค่ะความเนียบของลูกค้านะคะ คือนอกจากฟังก์ชันเอ่ยการดีไซน์ Space Mood and Tone หรืออะไรต่างๆนะคะ ทางบริษัทเราก็ไม่ละเลยเนาะก็รับประกันนะคะพี่ปอ Lifetime
หลายค่ะ
<laughs> ทางเราเนี่ยก็ดีไซน์ Space แล้วก็ดีไซน์ Lighting ที่เป็นไฟ Indirect อีกเช่นเคย เพราะว่าบางทีแสงจะแยงตาเวลาเราตื่นขึ้นมากลางคืนหรือเราแต่งตัวเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ Mood and Tone เนี่ยแหละค่ะ ที่จะมาช่วยดูแลดีไซน์ตรงนี้
ก่อนหน้านั้นที่ขึ้นในห้องนะครับ ที่บอกว่าตรงนี้อุบไว้ก่อน เมื่อกี้พาไปดูแล้ว เนี่ยคือ walk in man แล้วคิดได้ยังไง แล้วตอนแรกก็คิดว่าถ้าปิดมันจะแคบหรือเปล่า มาดูสิครับ ไม่มีความแคบเลย
แล้วก็ฝ้าเพดานเนอะพี่ปอเนอะเราก็เล่นไฟ indirect เราเชื่อมมา space ตรงนี้เป็นยังไงคะพี่ปอ
ความพิเศษของตรงนี้ครับก็คือเขามีเหมือนชั้นลอยขึ้นไปที่ทำเป็นห้องพระ รวมถึงชั้นที่เป็นห้องพระเป็นโต๊ะหมู่เนาะแล้วก็รวมทั้งข้างหลังด้วย ก็เลยแบบโอ้
ค่ะ
happy มากๆ อันนี้ผมว่าเป็นอีก key หลักสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมัน success ที่เนี่ยคือ turnkey ของจริง อันนี้เราซื้อบ้านโครงการเนาะมันมีหลายสิ่งที่เราต้อง contact แล้วก็สำหรับตกแต่งภายในเนี่ย ตอนแรกก็คิดเนาะว่าทั้ง inspect กับคนที่มาตรวจอ่ะเขาเป็นเจ้าเดียวกันอ่ะเขาจะโอเคไหม สุดท้าย inspect เขาลึกกว่าเราอีก เหมือนเราได้ทั้งดีไซเนอร์และ consult อยู่ในที่เดียว คือมันเป็น turnkey ของจริงครับเลยประทับใจที่นี่มากครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปอยินดีมากๆเลยค่ะ
ครับ พอได้ซื้อบ้านเนาะผมก็หาในอินเทอร์เน็ตเยอะมากเลยครับ ผมหาน่าจะเกิน 50 เจ้าอ่ะก็โยนโจทย์ไปแบบที่เราชอบ AP เริ่มต้นก็เป็น 1 ใน 10 เจ้า แล้วพอ present แบบแนวคิด สะท้อนตัวตน สะท้อนถึงการใช้ชีวิต เฮ้ยเขาคิดมากกว่าที่ผมคิดอีก เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักครับที่เลือก AP Design หลังจากที่ตัดสินใจเลือก AP นะครับ ผมก็มีแบบในหัวแฟนก็มีแบบในหัวเนาะ AP เขามารวมกรอบ แล้วก็แหวกกรอบบางสิ่งทำให้ตัดสินใจแบบรู้สึกดีมากที่ตัดสินใจเลือก AP รวมถึงการทำงานครับ เขาจะมีดีไซเนอร์ที่มาคุมเราอีกทีหนึ่งช่วยตัดสินใจให้เราไม่ฟุ้ง เราจะเลือก A กับ B คือทุกอย่างมันตามความต้องการ เขาก็มาทำแบบให้ดูทุกอย่างละเอียดที่สำคัญทุกอย่างมันออกมาตาม 3D ครับ สุดยอดเลยครับที่ตัดสินใจเลือก AP ครับ พอเห็นเมื่อบ้านเสร็จนะครับ คือมันดีกว่า 3D มันดีกว่าในจินตนาการที่เราคิดไว้อีกอะ่ะ คือมันมีหลายอย่างครับที่คิดว่าจะทำดีไหม แล้วสิ่งที่เขานำเสนอแล้วมาได้ใช้งานจริงเนี่ย happy มากครับ มันดีกว่าที่เราจินตนาการไว้ และการที่เรามีดีไซเนอร์ที่เป็น director คอยตรวจอีกทีเนี่ยเขาไม่ปล่อยผ่านเลยครับ เหมือนเรามี consult จบในบริษัทเดียว เพราะฉะนั้น happy มากกับบ้านหลังนี้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง ลองเข้ามาคุยกับ AP เลยครับ ถ้าไม่มั่นใจไปที่ออฟฟิศเขาได้เลย ผมบอกเลยว่าทุกอย่างมืออาชีพมากดีไซเนอร์เนี่ยแน่นเต็มและความรู้เนี่ยที่เรางงๆอยู่เขาให้คำปรึกษาได้หมดครับ แนะนำเลยครับ AP Design Bangkok ครับ
สวัสดีค่ะหนึ่งนะคะ เป็น Interior Designer ของ AP Design ค่ะ ทำหน้าที่ในการวาง Layout หลัก แล้วก็รับคอนเซปต์จากลูกค้าค่ะ แล้วก็มา brainstorm กันภายในทีม แล้วก็เป็น Head Project ตลอดระยะเวลาการทำงานในบ้านหลังนี้ค่ะ คือได้รับโปรเจกต์นี้มาก็คือทำการสำรวจพื้นที่ แล้วก็นำ Layout เดิมของบ้านมา ดัดแปลงให้เข้ากับความต้องการของเจ้าของบ้านค่ะ คอนเซปต์ที่ได้รับก็คือเป็น Smart Modern Luxury แต่เป็นโทน black ค่ะ ค่อนข้างจะท้าทายเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็น Beige Luxury ค่ะ แล้วก็มีการเน้น Lighting ทางเราจะให้ความสำคัญกับลูกค้าเสมือนเป็นคนในครอบครัวค่ะ บ้านหลังนี้ก็คือเปรียบเสมือนหนึ่งออกแบบบ้านให้พี่สาวกับพี่ชายค่ะ คือเราจะดีไซน์ทุกจุดอย่างละเอียดวิเคราะห์ความชอบของลูกค้า Mood and Tone แล้วก็สไตล์การใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละ space ให้มีความเหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าค่ะ ซึ่งบริษัทของเราจะเป็น one stop service แต่ว่าเรามีการเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวของตกแต่งบ้านของ decorate ต่างๆ โคมไฟ ช่วยเขาเลือกให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันภายในบ้าน ให้บ้านออกมาเป็น mood and tone ตรงกับที่เราคิดไว้ในตอนแรกค่ะ ค่ะ AP Design ยินดีให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบ้าน คอนโด ร้านอาหาร หรือว่าช็อปตามห้างค่ะ ถ้าหากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ